ก็ตอนนี้พี่ต่ายก็ปล่อยรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูรถเขาถมดิน ก็จ้างเขาถมที่นา อันนี้จะขยายเพิ่มไปอีกนิดนึงนะ หมดกับ คันนี้ที่เห็นก็จะเป็นเจ้าตัวอีซูซุในหนึ่งอันดาระวังมดนะ
รู้ว่า เขาบังแดดหน่อย
ก็ไม่แน่ใจว่ารอยรถจะอยู่ไหมนะครับ อันดาจะไปไหนลูก
แล้วพ่อจะไปไหนล่ะ
ไม่พ่อมาถ่ายวิดีโอเฉย
นะ อยู่ตรงนั้นแล้วจะขอมาบบังแดด
ให้อาหารปลายัง
บัง
ไปครับลูก
นี่ไงลูก
อันนี้รถละ230พร้อมปรับหน้าดินนะครับ ก็ไถกบไปเรื่อยๆ อันนี้พี่ต่ายมาไว้ปลูกนั่นนะปลูก ต้นไม้ มันร้อนนะ ก็นี้รอยรถไม่แน่ใจว่าจะอยู่ไหม อันดาได้เอาหมวกมาไหม ทำไมไม่เอามา การนี้มาเทคหนึ่งคันแล้วก็จะเป็นของอีซูซุนะครับคือพี่ต่ายขายอีซูซุต้องเน้นเลยว่าเป็นรถอีซูซุนั่นเอง อันนี้จริงไม่หรอกแต่เขาจัดมา อันดาไปเอาหมวกที่รถพ่อมาใส่ไป ใส่เสื้อไหมเนี่ยเอาใส่เสื้อไหมนะพ่อให้ อยู่ตรงแคบอ่ะอยู่ตรงแคบอ่ะเปิดเลย ก็ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบ ใส่เลยใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อนมันร้อน
ใช่ไงอ่ะ
นี่ไง มันร้อน น้องอันดาเป็นคนที่ชอบ ถ่ายวิดีโอนะครับถ้าเจอพ่อถ่ายไปก็ต้องรีบวิ่งมาเลย ก็ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับบอกก็คือขอประมาณสัก100 รถ แต่ดูลักษณะตอนนี้20 รถแล้วมันจะอยู่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ ก็คงจะถมไปเรื่อยๆนะครับถ้ายังไม่นั่นก็คงจะเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็รอทุนรอเงินกันไป อันนี้ตอนแรกพี่ต่ายซื้อทั้งหมด มัน5 ไร่นะ แต่ว่าได้เพิ่มมาอีก2 ไร่ ก็ถมข้างๆให้หน้ามันกว้างขึ้น อันนี้รถที่เท่าไหร่แล้วนะ รถที่25โอ้โห100 รถนี่ไม่น่าคารนามือ <laughs> 100 รถไม่น่าพอ <laughs> ก็จะเป็นอันนี้นะครับก็ ปลั๊กไฟก็จะมีปลั๊กไฟไว้ชาร์จแบตชาร์จอะไรด้วย ก็พี่ต่ายให้พี่ต่ายกับพี่ต่ายให้พี่ต้อมกับน้องอันดามานั่งรอตั้งแต่เช้าละมาเช็ครถ เนี่ยปลั๊กไฟเราก็จะต่อจากนู้นมา ใช้ได้เลยนะ อันนี้น่าจะกว้างเพิ่มออกไปประมาณสัก5 เมตรนะ แต่เวลาเขาถมก็ต้องถมเป็นเนี่ยเป็น เส้นตัดไปเนี่ย เนี่ย ตรงหลักเนี่ยตรงหลักเนี่ย เนี่ย ก็คือข้างหน้าจะไม่เท่าไหร่แล้วก็คือต้องขยมถ่ายต้องถมถ่ายต้องถมขยายไปเรื่อยๆ ก็ไม่เป็นไรครับก็ ทำไป ค่อยๆทำ นี่ก็มาเพิ่มแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับรถอีซูซุเราก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ บอกแล้วว่าอีซูซุนะครับเขาเชี่ยวชาญเรื่องรถบรรทุก รถ นั่งแล้วก็รถปิกอัพ คันนี้น่าจะเป็นจุดประกอบนะครับ หมายถึงว่ารถสั่งอะไรมาจากนอกแล้วก็มาประกอบในไทยอะไรเงี้ย อันนี้ที่พี่ต่ายสั่งมาจะเป็นขอเป็นหน้าดินทั้งหมดนะเพราะเราจะมาปลูกของด้วย มิชลินเพียบ อีกคันหนึ่งก็มาละคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วครับ ฮะ เราจะรู้ยังไง26 27คือเราฉีกตัวเงี้ยฉีกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นผู้บริหารนะครับที่คอยจัดการให้ อ๋อเขาจะมาถมแล้วก็วิ่งวนวิ่งวน เนี่ยอันนั้นฝั่งนู้นทำอะไรวะนะ เออเอากระชากเข้าไป เอาสนุก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันนี้ก็เผื่อ ไม่มีเผื่อมีใครไม่เคยเห็นนะครับเวลาเขาถมดินก็ถมยังไงก็ถมแบบนี้แหละ อันนี้เหมือนก็ ลอกหน้าดินแล้วก็เอาดินมาให้เรา แต่สังเกตดูไหมว่ารถดินเขาจะไม่ค่อยไอ้คอกด้านข้างเขาจะไม่ค่อยทำสูงเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าทำสูงเงี้ยตักดินสองปุ้งกีแมคโครเหมือนกันอย่างเงี้ย ไอ้พวกคอกสูงก็เหมือนจะได้น้อยไงลูกค้าจะไม่ค่อยจ้างเหมือนได้น้อย แต่ว่าสมมติว่าใครที่ คอกสั้นคอกเตี้ยๆอย่างเงี้ยก็ เฮ้ยได้เยอะอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนเอาข้าวใส่จานกับใส่ชามอ่ะประมาณนั้นแหละ อีกคันหนึ่งมาละแป๊บหนึ่ง อันนี้รถที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
28
28อันนี้วิ่งกี่คันครับ
4
วิ่ง4คัน ปกติเขาวิ่งกันทีกี่คันครับ
8
8แล้วทำไมเนี่ยไม่วิ่ง8
กลับบ้าน
อ๋อ
ไป เผาขมอดน้ำ
เผาอะไรนะ
เผาขมอด
เผาอะไรขมอด
ไปงานศพ
อ๋อ เฮ้ยไอตัวนี้ไม่ธรรมดายูโร2ไงไอตัวเนี้ย โปรดสังเกตแตร นะครับสนั่นหวั่นไหวอะ แต่ยิ่งกว่าแตรรถไฟอะ อีกคันหนึ่งมาละ ก็จะพยายามให้ครบ100รถภายในวันนี้นะครับ เฝ้าต้องเฝ้า <laughs> ก็นี่แหละความสุขของพี่ต่ายครับความสุขจริงๆเลยคือในเราเลิกงานเรา เอาต้นเหลือง เสียชีวิตละ ตอนแรกที่เขาจะย้ายไปฝั่งนู้นเขาไม่ไงมาฝั่งนี้ ก็เวลาที่รถดินมาเขาจะมีตั๋วนะมีตั๋วให้ฉีกให้ฉีกให้อะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ตั๋วเขาไปซื้อที่ไหนนะ ตอนนี้ข้าวเครื่องเกี่ยวหมดละ ก็ที่ที่พี่ต่ายได้เพิ่มมานะครับก็จะเป็นเนี่ยเห็นรถไถไหมก็จะมารถไถ ก็จะมีช่องว่างคือวิ่งได้สบายก็ถามว่าไอ้บางคนก็บอกให้ซื้อแพงแพงไม่เป็นไรเพราะมันเป็นการซื้อที่ใช่ไหมครับ ก็ได้ไม่เป็นไร เนี่ยก็จะได้พี่ต่ายจะได้หน้ากว้างออกมาอีกจึงนึงคือ5 เมตรนั่นเองเนี่ย อีกหนึ่งคันมาแล้วครับก็ต้องเป็นของอีซูซุล้วนๆ สมกับขายอีซูซุจริงๆ เราเบรกให้เป็นเบรกลมไหมชี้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  อันนี้คือไม่ต้องกลัวพังนะถอยใส่ถอยใส่อย่างเดียวนะ โอ้กลิ่นดินหอมมากหอมมาก เลยที่ติดอยู่ไม่ออก <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูถมกันเรื่อยๆ